โอเค วันนี้เรามาดู การทดสอบ สูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ระยะทาง ประมาณ 50 กว่าเมตร เกือบ 60 เมตร แล้วเรามาดูว่าจะได้น้ำแรงขนาดไหน เนี่ยนะครับ ท่อต่อไปจากบ่อ ประมาณ 15 ท่อน ครับนี่ครับแผง ตอนนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกาแดดกำลังดี 3 แผงอะมอร์ฟัส 40 วัตต์ 3 แผง ต่อตรงเลยนะครับเนี่ย ต่อตรง เนี่ยไม่มีอะไรมีไดโอดตัวหนึ่ง ไดโอดตัวหนึ่งแล้วก็ต่อตรงเลยเนี่ย กับมอเตอร์มหัศจรรย์ แรงดีครับแรงดี สายยางต่อออกก็ประมาณ 15 เมตรมาดูปลายสายกัน นี่ครับน้ำออกดี นี่ครับต่อมาใส่คอกวัว อันนั้นแบตเตอรี่ไม่เกี่ยวนะไม่ได้ต่อนี่ต่อตรงเลย ต่อตรงมาจากแผงครับเนี่ยสาย